เอาชาไทยอะค่ะพี่
จ้ะอ่ะลูกอ่ะ
งั้นเข้าแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะชาไทยเหรอ สามสี่ห้า ใส่วิปไหม วิปด้วย
แก้วเท่าไหร่บ้าง
สามสิบสี่สิบห้าสิบค่ะยี่สิบหก
เอานมสดไข่มุกแก้วสาม
จ้ะ ไม่เอาไม่เอา เอาแต่ไข่มุก เอาแต่ไข่มุกอย่างเดียว เออกับแก้วนั่นแหละสามสิบเอามาให้เขาหน่อย จ้ะ วางไว้เลยเออวางไว้นั่นก่อนก็ได้ อะไรกันน่ะ
เอาอะไรบ้างนะ ชานมไต้หวันสองแก้วแล้วก็เอานมสดหนึ่งแก้วนมสดสตรอเบอรี่
ชาไต้หวันสองแก้วนมสดสตรอเบอรี่หนึ่งแก้วไม่ใส่วิป
ใช่
วางเลยจ้าโต๊ะก่อนนะแป๊บนึง
เอาแก้วยี่สิบ
มีแต่สามสิบยี่สิบหมด
ถ้าเอาไต้หวันแก้วเดียว
ไต้หวันแก้วหนึ่งสตรอเบอรี่นมสดแก้วหนึ่งโอเค ใส่วิปกันไหมไม่ใส่นะ ไต้หวัน
เดี๋ยวถ้ามันก็สามารถทำได้แล้ว เออ
พี่กินอะไรวันนี้
ทั้งหมดกี่บาท
เอาชาไทย เจ็ดสิบค่ะชาไทย
ใส่ไข่มุกใส่วิป ใส่แก้ว
โอ้กูได้เลย <laughs> โอ้ เลิศนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ ลงสิพ่อ